เราพระเจ้าทรงสร้าง
เมื่อช่วงบ่ายวันอาทิตย์ที่ 13 เมษายนที่ผ่านมาคริสตจักรชีวิตสุขสันต์ขอนแก่น ร่วมสืบสานประเพณีอันงดงามในเทศกาลสุขสันต์วันครอบครัว 2025 เป็นโอกาสให้สมาชิกเป็นพระพรผ่านกิจกรรมรดน้ำอวยพรผู้อาวุโสในคริสตจักรของเรา
ชาวประชา ความบาปที่เรา
บรรยากาศทั้งอบอุ่นและสนุกสนานเป็นกันเอง ครื้นเครงในแบบชาวชีวิตสุขสันต์
มีมนทิน ใครดูหมิ่นกระชังไทยพระองค์ทรงใช้อภัย ความซึมเศร้าพวกเรา
เมื่อค่ำคืนวันศุกร์ที่ 18 เมษายนที่ผ่านมา ได้มีการอธิษฐานยามดึกประจำเดือนเมษายน เดือนละครั้งที่คริสตจักรเปิดโอกาสให้พี่น้องได้เรียนพระวจนะพระเจ้า เพื่อนมัสการแสวงหาพระเจ้าอย่างเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน เต็มล้นด้วยประสบการณ์ความชื่นชมยินดีในการทรงสถิตของพระเจ้าที่นำมาซึ่งชีวิตแห่งพระพรและชัยชนะในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์
เพราะทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมาจากพระคุณของพระองค์ล้วนๆด้วยว่าสรรพสิ่งทั้งปวงนั้นเป็นขึ้นมา จากเราโดยเราและเพื่อเรา เพราะเราเองผู้เป็นพระเจ้าสร้างเจ้าขึ้น เพื่อให้เจ้าเองนั้นได้เข้ามาใกล้เรา จงดำเนินชีวิตที่จดจ่ออยู่กับพระคุณของเรา จงดำเนินชีวิตจดจ่ออยู่กับพระเจ้าของเจ้าไม่ใช่จดจ่อกับตัวของเจ้าและเมื่อนั้นความชื่นบานของเจ้าจะมีอย่างเต็มเปี่ยมและไม่มีสิ่งใดที่ทำให้เจ้าเองนั้นขาดสันติสุขและความยินดีเลยจงชื่นบานในเราจงให้เราเป็นศูนย์กลางในชีวิตของเจ้าเพราะเราประทานพระคุณให้กับเจ้าล้วนๆพระเจ้าทรงสำแดงดังนี้แหละ
เตรียมตัวให้พร้อมที่จะร่วมมหกรรมเฉลิมฉลองครั้งยิ่งใหญ่ในครอบครัวชีวิตสุขสันต์ประจำปี ใน ค่ายครอบครัวสัมพันธ์ 2025 ในหัวข้อรักพระนิเวศ สามารถลงทะเบียนหรือออมทรัพย์ได้ในราคาพิเศษ 350 บาท ตั้งแต่วันนี้นะครับ
เหตุผลที่พระเจ้าให้สร้างพลับพลาเนี่ยคือพระเจ้าพระองค์ทรงต้องการที่ประทับอยู่กับคนของพระองค์ในสถานที่ที่พวกเขามาแสวงหาพระเจ้าร่วมกันคริสตจักรของพระเยซูเป็นคำตอบที่จะสอนสร้างคนให้เติบโตและเดินในทางของพระเจ้าคริสตจักรของพระองค์เป็นที่ปลอดภัยคริสตจักรของพระองค์จะตั้งมั่นอยู่ในขณะที่โลกกำลังหวั่นไหวแต่คนที่เดินอยู่ในคริสตจักรจะไม่หวั่นไหวเลย การให้ความสามารถที่พระเจ้าใส่ไว้ในชีวิตของเราแบ่งปันโดยไม่หวงเลยไม่ได้กักไว้นี่คือ ใจกว้างขวางเรามีโอกาสมากที่จะพัฒนาใจกว้างขวางได้ตลอดเวลาในชุมชนในคริสตจักรใช้โอกาสนี้พัฒนาวิญญาณนี้แล้วท่านจะได้รับความมั่งคั่ง บางครั้งสิ่งที่ดีกลายเป็นอุปสรรคของสิ่งที่ดีที่สุดเพราะเราคิดว่าสิ่งที่ดีเนี่ยเราพอใจแล้วพอแค่นี้แหละก็เลยไม่ได้พัฒนาไปสู่สิ่งที่ดีที่สุด เราต้องกำจัดความคิดที่จำกัดตัวเราเพื่อเราสามารถที่จะทำสิ่งที่ดีที่สุดมอบถวายแด่พระเจ้าถ้าเราทำด้วยกำลังของเราเราจะเจอข้อจำกัดหลายๆอย่างแต่เมื่อเราเป็นหนึ่งเดียวกับพระองค์ก็ไม่มีสิ่งใดมาจำกัดเราได้เลยเพราะเรากำลังพึ่งพาพระเจ้าผู้ไม่จำกัด แม้เรามีไม่เท่ากันแต่ใจที่มอบถวายนั้นเท่ากันทุกคนจึงสามารถที่ถวายกับพระเจ้าได้พระเจ้าให้เรามีความแตกต่างเพื่อให้เรานำมารับใช้พระเจ้าด้วยความที่ถ่อมใจการที่เราไม่เริ่มต้นจากสิ่งที่เรามีเราก็จะไม่มีอยู่อย่างนั้นแหละแต่ผู้ที่เริ่มต้นจากสิ่งที่มีจะเห็นการเพิ่มพูนที่พระเจ้าให้เรามีมากขึ้นยิ่งเป็นพรกับอาณาจักรของพระเจ้าได้มากยิ่งขึ้น